หมายเลขสองนำหน้าค่ะหมายเลขยี่สิบสาม
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
สาวสาม
ก็จะดูแลเป็นกรณีพิเศษ
โกแล้วตะโกค่ะดังๆนะคะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไป พี่น้องบ้านเฮา หกหมู่บ้านมีพันหลังคาเรือนเนี่ย
ตั้งใจกันมากเลยเนาะ หมายเลขตัวต่อไปนะคะสองหลักสองตัวเลขสองนำหน้าค่ะ
ถ้ามีเหตุเกิดเหตุที่ไหนนะ บ่ต้องยังอย่างขอถ่ายรูปแล้วส่งมาผม
สาว ยี่สิบค่ะ
ยับเมื่อคืนนี้บ่ได้ยับวันพุธ
บิงโก
เด็ดขาดเลยนะครับ
ท่านไหนโกบ้างหรือยังคะตรวจสอบบัตรเบอร์ตัวเองตามไฟวงกลมก่อนนะคะถ้าลบไฟแล้วไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้น หมู่เฮามากินมาตานเปิ้นหามหรสพมาเรียบร้อย
แล้วตั้งแถวที่สองนะคะสิบหกยี่สิบหกสิบยี่สิบค่ะ
ท่านก็สนุกสนานไป ท่านมาก่อเรื่องก่อราวเนี่ย
มีท่านที่สองไหมคะ
ผมบอกว่าเด็ดขาดเลยนะครับ
ไม่มีค่ะเลือกตัวใหญ่ได้เลยค่ะทางร้าน
ตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่สามแต่ถ้า
ดวงดีนะคะเนี่ยเพิ่งมาถึงก็ได้เลย รอบใหม่ไปกันต่อค่ะเหมือนเดิมนะคะสี่ใบห้าสิบสิบสองใบหนึ่งร้อย
เมื่อผมจัดงานเรียบร้อยตังวัดนี้มอบหมายให้ผม ถ้าท่านมาสร้างความวุ่นวายหนึ่งดำเนินคดีสองยุดในการ
สี่ใบห้าสิบสิบสองใบร้อยแจกตัวใหญ่เหมือนเดิมนะคะ
บอก ทุกอย่าง นะครับ ผมขอความร่วมมือนะ
เรามีกติกาว่าถ้าบิงแล้วต้องเล่นต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ
ผู้มาแอว พร้อมกับปอกาแม่กาบว่ารถว่าลางนะถ้าบัดเชื่อผม
เราจะไม่ได้แล้วเลิกนะคะพี่ไม่มี
ผมก็บอกโอ้อย่าว่าอย่างใดนั่นนะ คำเดียวจบ
เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวจะให้เล่น
นะครับวันนี้ขอให้หมู่เฮา
เอาตัวไหนคะ
มาสนุกสนาน
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
มาแอวมาม่วนมากินมาตาน
ขอแจ็คกี้นะคะ
เอาเต็มที่แต่ขออย่าให้มีเรื่อง
บิงโกเกม รอบไหมคะสี่ใบห้าสิบสิบสองใบร้อยเจ้า
แต่ถ้ามีเรื่องขอถ่ายรูป สองดำเนินคดีถึงที่สุด ท่านอาจารย์ดวงดีจันทรวันโนเนี่ยมันบอกว่าพี่น้อง ท่านเสียใจนะครับ ท่านบอกผมด้วย
สี่ใบห้าสิบสิบสองใบร้อยแจกตัวใหญ่นะเจ้าบิงโกเกมแจกตัวใหญ่นะคะ
อ่าเฮาพี่น้องใจ ท่าน นับถือท่านอาจารย์ดวงดี ท่านจะโคตรจะเครียดกันที่ไหนปัจจัยที่นี่นะครับ
สี่ใบห้าสิบสิบสองใบหนึ่งร้อยใครอยากได้ตัวใหญ่เหมือนเพื่อนบ้านนะคะที่ออกไปเตะค่ะออกไปแล้วนะคะ
ห้ามเด็ดขาดนะครับวันนี้ขอให้หมู่เฮาเอวให้สนุกสนานอย่างไร
สามารถเข้ามาเล่นบิงโกเกมกันสักรอบได้นะคะ
ท่านปลัดฝ่ายความมั่นคงจะดูแลตลอด
สี่ใบห้าสิบสิบสองใบร้อย
ถึง งานเลิกนะครับขอขอบคุณครับผม
เสียงตบมือดังๆให้กับท่านพ่อกำนัน
ด้านเล่นบิงโกกับเจ้า
อนันต์คำตุนของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
สี่ใบห้าสิบสิบสองใบร้อยแจกตัวใหญ่นะคะแจกตัวใหญ่
และขอบคุณท่านทีมงานฝ่ายปกครองครับนำโดยนะฮะท่านปลัดมั่นคงนะครับนะอำเภอสันทรายแล้วก็อสนะครับอำเภอสันทรายรวมถึงนะชุดชรบอปพรนะครับนะแต่อย่างที่นำเรียนนะครับอย่าได้มีเรื่องมีราวพี่น้องไตพี่น้องเมืองพี่น้องทุกชนเผ่าทุกชาติพันธุ์นะครับสนุกสนานกันร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันเต็มที่แต่อย่ามีเรื่องถ้ามีแล้วบอกเลยครับนอนคุกยาวนะครับเนาะกลับมันกันเต็มที่ครับกับที่นี่พีรพัฒน์สาวนะจ๊ะ
สี่ใบ ใคร เพื่อนบ้านคู่ตัวใหญ่ออกไปนะคะเข้ามาเล่นบิงโกก่อนสักรอบนะเจ้าพี่ สี่ใบห้าสิบบาทนะคะรอบตัวใหญ่ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านฝ่ายปกครองนะครับผมท่าน ปลัดอำเภอนะครับผมนะตลอดจนถึงท่านพ่อกำนันครับฝ่ายปกครองท่านพ่อหลวงทุกๆท่านนะครับผมที่ดูแลความสงบเรียบร้อยดูแลความสุขของทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ
มีท่านที่เติมอีกไหมคะ แล้วนาเล่นบิงโกไหมคะ พี่คะ
ขออนุญาตนะครับผมนะในช่วงนี้ขออนุญาต
ได้เลยค่ะ
หลังจากผ่านรอบพิธีการไปแล้วนะครับผมนะขออนุญาตจะเป็นรอบเหมานะครับผมนะรอบเหมากันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะรอบเหมารอบนี้สามงานเพลงครับภูลำดวนอยากเจอคนจริงใจคิดถึงบ้านเกิดนะครับผมนะสามผลงานเพลงนี้นะครับเต้นฟรีรำฟรีกับรอบเหมาร้านอาหารอาชิวนะครับอาชิวดอยข้าวนะครับผมเชียงรายนะครับผมนะขอบพระคุณครับพี่น้องเชียงรายมาร่วมสนุกสนานด้วยกันเดี๋ยวมอบผลงานเพลงให้กับพี่น้องเชียงรายกันด้วยร้านอาหารอาชิวนะครับดอยข้าวเชียงรายนะครับรอบเหมาจากสังวรการไฟฟ้าจากจังหวัดน่านนะครับผมวันนี้พี่น้องต่างจังหวัดมาสนุกสนานนะครับขอต้อนรับสู่ความสุขของเมืองเชียงใหม่กันด้วยนะครับผมนะร้านอาหารอาชิวดอยข้าวครับผมเชียงรายสังวรการไฟฟ้าจากจังหวัดน่านครับสามผลงานเพลงครับผมครูลำดวนอยากเจอคนจริงใจคิดถึงบ้านเกิดตามคำขอเลยครับผมนะสามผลงานเพลงเต้นฟรีรำฟรีอยากร่วมสนุกสนานเรียนเชิญบนเวทีมันกันฟรีๆกับพีรพัฒน์สา
หมายเลขตัวต่อไปนะคะสองหลักต่อไปเลขสองห้าค่ะหมายเลขยี่
เอาแล้วเรียนเชิญเชิญด้านบนเวทีได้นะสอง เฮ้เฮ้ เรียนเชิญพี่น้องจากเชียงรายจากเมืองน่านครับผมเรียนเชิญครับโอ้โห มามาไกลซะด้วยนะ เฮ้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 เชียงใหม่ครับผมสาย